ครับรอฉันสักครู่ฉันจะรับของดีจากหลวงพ่ออาจารย์และจะเดินทางกลับไปยังนครโรมาจักรด้วยครับครับรอฉันสักครู่ นี่หมอสิ่งที่เราขาดไปเวถึงหรือไปเวถึง ใครมันนึกว่าฤาษีนี่มีของดีถึงขนาดนี้แกอยู่อย่างผู้มีศีลจริงแต่การเป็นอยู่ของแกแบบธรรมชาติแบบคนป่าคนภูเขา อันนี้ตั้งสำนักลูกกุดเขาน้อยนี่ปากตูกุดเมื่อหลังนกลายหรือเปล่า เมื่อตั้งว่างอีกข้ามาได้ความที่รกไม่สมกับที่ยังของดีป่ะ แต่มึงอย่าลืมว่าของดีๆไม่ใช่มันอยู่ที่เจริญเจริญที่นั่นไม่น้อย แต่กูจะยกตัวอย่างให้มึงฟัง อย่างเช่นพวกนกที่อาศัยอยู่ตามยอดโบสถ์ยอดปราสาทยอดวิหารยอดสุเหร่านั่นส่วนมากพวกนกสกุลต่ำๆทั้งนั้น นกจอกนกจาบนกคลิงโครงอะไรพวกนี้ แต่เหมือนอย่างพวกนกสกุลดีๆนกแก้วนกขุนทองนกพวกนี้มันอาศัยอยู่ตามโพรงไม้ตายโพรงไม้แห้งแบบมึงนั่น เออโตกที่มึงแรงกับโตก ของดีๆไม่จำเป็นต้องอยู่ที่เจริญ นั่นแหละของดีๆไม่จำเป็นต้องอยู่ที่เจริญหรอก อ่ะพวกรู้สองคนนินทาไหลอาจารย์ว่านะ ไม่ใช่เรานินทาและเพียงแต่เราแรงว่าไม่น่าเชื่อคนมันยังหรือซี่มีของดีถึงขนาดนี้ โอ้อาจารย์ว่าละมีของดีมากๆแล้ววันๆไม่ทำอะไรนั่งบริกรรมคาถาคมทั้งวัน บางวันข้าวปลาลืมกินกินแล้วตอนกลางคืนที่เดียวนะ ข้าวว่าลูกศิษย์นี่มาจากนี่ได้ ก็ไม่ใช่แรงปะนะไม่ใช่วันแรงวันเล่าให้ฟัง ยิงไปกันเยอะแยะเดียวเอาละทีนี้ในๆก็เราอยู่รวมกันรกเจ็ดเดือนแล้ว ประวัติส่วนตัวเราไม่ได้สอบไม่ได้ทำรู้กันถึงต่างคนต่างมีภาระมีหน้าที่ที่จะต้องทำที่จะต้องไป วันนี้เป็นโอกาสดีที่เราได้นั่งคุยนั่งปรึกษากันทีนี้อยากจะถามคุณจง เรียกคุณก็คงไม่ผิดเพราะแลอายุนายรุ่นเราคราวเดียวกัน คุณจงนี่เกิดปีไรอะ ว่าล่ะว่าจำไรว่าตอนนั้นเตียวว่าบอกว่าว่าเกิด เกิดปีไร ว่าเกิดปีเสาร์ล่ะ โอ้เกิดปีเสา คนปีเสามันตกกับคนวันเดียวกับกูนั่นนะเมื่อกัน มึงเกิดวันไรกูเกิดวันสิงห์ โอ้นายไปกันได้จริงคนปีเสากับคนวันสิงห์ได้ แล้วคุณจ้องในจีนแท้จีนบ้าบ้าไหมครับ แต่กูเล่นะจีจีนบ้าบ้ามากกว่านั่นน่ะ ว่าใช่ไหมล่ะว่าเป็นคนจีนเกิดในมงคนจีนเลย ไม่พอเป็นคนจีนแล้วมันเกิดในมงคนไทย เอาเลยแต่กูประเทศเป็นกลางคอยจะไปร่วมกับสู้เนี่ยอยู่วางจีนวางแขกเนี่ย แต่มาอยู่เมืองไทยนานแล้วไม่คุณจอง ว่ามาอยู่นานแล้วล่ะว่าอะไรเมียคนไทยล่ะว่าอยู่เมืองจีนล่ะใครข้าวเมืองจีนล่ะอยู่เมืองไทยใครข้าวเมืองไทย มาอยู่มอยมอยนะเมืองไทยใครข้าวดีนั่นน่ะ ไม่โชว์แต่เดี๋ยวนี้มึงนี่ มันจะอยู่ธรรมะกินแล้วอยู่จานมูเราจะได้ดิ ข้าวดีไม่ดีมึงปักเตียวแดงมึงปักเตียววิจารณ์ก็ได้ดู เอาแถบมอมึง นู่นมันว่าอยู่เมืองไทยใกล้ข้าวเมืองไทยอยู่เมืองจีนใกล้ข้าวเมืองจีน มันว่าอยู่ไม่ไม่เมืองไทยใกล้ข้าวดีมันว่าไป โอ้ลำบากเลยภาษาจีนเนี่ยเป็นภาษาแขกไทย ที่นี่พอไข่ข้าวนานๆว่าใครไม่ดีเพราะว่าใครไม่ดีเมียว่าเลิกกับว่า โอ้ใครไม่ดีเมียเลย ไข่ข้าวนี่ไข่ข้าวนี่ มันใกล้ข้าวนี่ พอใกล้ไม่ดีเมียมันเลิกกับมันเนี่ยมันว่าไป โอ้เก่งนักวัวขึ้นเปิดได้ ที่นี่ว่าหมดทุนว่าไม่รู้จะทำไรพอเลิกกับเมียไม่นานเท่าไหร่ว่าไข่ฟืน โอ้เลิกกับเมียไม่นานไข่ฟืน ไข่ฟืนนี่ไข่ฟืนนี่ มันใกล้ฟืนนี่ เลิกกับเมียไม่นานมันใกล้ใกล้ฟืนมันทำฟืนใกล้นี่มันว่าไป ลำบากจริงแต่ บางวันละว่าต้องเชงไข่กันทุกวันทุกวัน ลุงนึกถึงว่าต้องเชงเอาเชงเอา กูตามตายนักว่ามึงเดี๋ยวแหละโมเต็มได้ เราพูดเรื่องรับมันอยู่แค่ว่านี่ แล้วไม่เคยช่วยเช็คมานั่นแหละกูว่าแล้วจะ พันลินกับมึงอายุป่าจีนกูก็ได้ใจ แล้วไม่เคยช่วยเชียงเลยที่ต้องเชียงอีก ไม่มีละว่าต้องเช็คเองล่ะ ที่นี่อยู่มาอยู่มาว่าอายุมากว่าเช็คไม่ไหว เพราะว่าเช็คไม่ไหวก็เลยมาแซงกับลูซี่ในวัดวางวางว่าเช็คไอ้ลูซี่ต้นน้ำนอน วันไหนถ้าว่าไม่อยู่ลูซี่แม่ชีเช็คไง แม่กูจัดโนดตีก็ว่าให้มองได้ อารู้คนนี้นะรู้คนไทยนะ คนไทย อารู้คนนู้นนะรู้อิสลามนะ ไม่เค้กหรอกนะ ไอ้พี่นี่ก็ตายโอ้กัน รวยนู่นกว้างมาได้ซับแรงแบบยาวเศร้าแบบยืดกันไปนี่ อารู้เป็นคนเค้กภาษาเค้กอารู้พูดลายใบรู้พูดเป็นไม้ละภาษาเค้กอะ ที่นี่แหละโม <laughs> ที่นี่แหละมอมโลกภูมิมึงเนี่ยแหละ มันว่าถ้ามึงเค้กจริงมึงพูดได้ไหมภาษาเค้กมึงพูดเป็นไหม เนี่ยบรือละเมืองมือภาษากู นี่มึงพูดได้ภาษาเค้ก เนี่ยบรือละ โอ้โหบางแห่งบางพื้นที่ศาสนาประเพณีวัฒนธรรมก็เหมือนแต่ภาษานี่ก็ใช้ภาษาถิ่น